มาครับ กราบสวัสดีนะครับบรรดามิตรรักแฟนเทรดของ Contrarian Style ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ใครมาแล้วสวัสดีทักทายกันได้นะครับ แล้วก็ใครมารับชมย้อนหลังนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะ วันนี้มาแบบด่วนๆ ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจ หรือว่าไม่ได้แจ้ง บรรดาสมาชิกไว้เลยนะครับ ว่าจะมาเขาเรียกว่า ทดสอบว่ามีใครรักกันจริงไหมนะครับ <laughs> ใครกด Subscribe กดใส่กระดิ่งไว้นะครับ ในแอปแดงทาง YouTube ก็น่าจะเห็นกันนะครับณตอนนี้ มาแบบเร่งด่วนหน่อยนะครับ อาจจะอยู่กันไม่นานนะ ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ราคาทองคำนะครับ ณตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมดูอยู่ที่โซน 1,985 นะครับ เห็นคอมเมนต์นะครับ สวัสดีทักทายกันมาได้นะโอ้ยปา50 กว่าท่านแล้วเหรอวันนี้ทำไมมากันไวล่ะจ๊ะนะตื่นเช้าหรือว่ายังไง หรือว่ายังไม่ได้นอน <laughs> อ่ะมาแล้วครับ มาแล้วก็สวัสดีทักทายกันก่อนนะครับ เดี๋ยว ขอดูก่อนว่ามีคอมเมนต์อะไรเข้ามาบ้างนะครับ ภาพเสียงชัดเจนดีไหมครับ ภาพเสียงโอเคไหม กระตุกหรือไม่กระตุกยังไง ฝากแจ้งด้วยนะครับ คุณแมทมัวแซมสไตล์บอกว่าพี่แบงค์มาแล้ว เย่เย่เย่นะครับคุณฟรีวิวสวัสดีมา คุณดารณีติด sell 82ถึง84ทำไงดีน้องแบงค์ยังไหวอยู่พี่คุณพี่ตรงนั้นยังไหวอยู่นะครับ มีคุณพี่ วิภาพร555รออยู่ครับ คุณระดานะครับ เหนื่อยจังแต่ไม่มีสวัสดีมา คุณครูบอกว่ารออยู่นะครับ สวัสดีกันมาตามระเบียบนะพี่อ้นนะครับ คุณแกรนนะครับ ติด sell 84 เสียงชัดเจนค่ะ เมื่อคืน ช่วง เดี๋ยวนะ เมื่อคืน ช่วงข่าวพักรบของอิสราเอล ลงจนน่าใจหาย อ๋อ นะครับ มีการกวาดบนกวาดล่างเนาะเมื่อคืนนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ อาจจะมาสั้นๆ ย้ำว่ามาสั้นๆนะครับ ประมาณ 15-20 นาทีไม่เกินนี้นะครับ หมอดอยสวัสดีมา เดี๋ยวทักทายกันสัก 5 นาทีแล้วเดี๋ยวสรุปใจความสำคัญจบเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องอาจจะต้องแวะเวียน ไปดูทิศทางของงานต่อนะฮะ อ่ะโอเค สวัสดีกันมาตามระเบียบนะครับ คุณธม คุณชันสา คุณอนุศักดิ์รอข้ามวัน คุณสิริการมาเช้าเลยวันนี้สวัสดีครับ ขอ UJ ด่วนๆครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอ UJ เหรอ ไหนแป๊บนึงนะ ขอดูก่อน คือ UJ อย่างที่บอกครับว่า ถ้าใครคิดว่ามันจะลงอ่ะ ผมบอกแล้วว่าโอกาสจะลงอ่ะ น้อย โอกาสที่จะเกิดไฮพ้นไฮข่าว 150.2 อ่ะ มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้ก่อนนะครับ ถามว่ามันมีสิทธิ์จะลงไหม มี น่าจะหลังประกาศอัตราดอกเบี้ย วันอังคารหน้า ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายไปแล้ว ถึงจะไปลุ้นว่าจะลงแรงๆได้ไหม อย่างที่บอกครับเกมของ JPY เนี่ยเดี๋ยวเราว่ากัน น่าจะช่วงสุดสัปดาห์นี้หรือไม่ก็วันจันทร์นะว่า จะมีทิศทางจะกลับมาแข็งค่าได้อย่างไรนะครับ จะเข้าทางทฤษฎีระบบผลประโยชน์บ้างไหมในรอบนี้นะครับ จะได้จุด big short ฝั่ง sell ตระกูล JPY ในคู่เงินใดบ้างหรือเปล่าในคราวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมว่าวันจันทร์อังคาร เดี๋ยวเรามาตามติดในเรื่องของค่าเงิน JPY กัน แต่ตอนนี้นะครับที่ต้องตามติดก็คือราคาทองคำนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ ราคาทองคำแนวรับสำคัญตอนนี้นะครับ แน่นอนว่าเมื่อคืนผมไม่ได้มาไลฟ์นะ แต่ว่าพยายามจะโพสต์ บอกเพื่อนๆว่าไอแนวรับ 1962 ตรงนั้นน่ะเป็นแนวรับสำคัญนะครับ ดังนั้น มีสิทธิ์ถ้าไม่หลุดขึ้นต่อได้ และตอนนี้พอมันดีดขึ้นมาแล้วเนี่ย ตรง 1962 ตรงนั้นจะเป็นแนวรับสำคัญมากๆ ไปโดยปริยายแบบชัดเจนที่สุด ตอนนี้ 1962 ชัดเจนมากแล้วนะครับว่าเป็นแนวรับสำคัญ ไอ้วันแรกที่เราเห็นที่ผมบอกในไลฟ์เมื่อวันมะรืนถูกไหมที่มันทำไส้อยู่ 3-4 ชั่วโมงว่า 1960 ตรงนั้นยังไม่หลุด แล้วมันดีดขึ้นมาเนี่ย คนเนี่ยยังเห็นไม่ชัด มาเมื่อวานเนี่ยคนจะเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ถ้าหลังจากนี้ราคาลงกลับไปทดสอบ 1962 อีก ระวังว่ามันจะหลุด เพราะคนเห็นแล้ว ว่าตรงนี้เป็นแนวรับเดิม ลงมาไม่เคยหลุด ลงมาเด้งขึ้น 2 ครั้ง 2 ครา และแถมมีแนวรับรออยู่ข้างล่างตรง 1953 ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติมันลงมาอีก แย่สุดเลยนะ 1975 หรือ 1970 ตรงนั้นไม่ควรหลุดแล้วครับ ไม่ต้องไปว่ากัน 1962 แล้วตอนนี้นะ ถ้าใครมีบายอยู่นะครับ ลุ้นแค่ 1975 และ 1970 นะครับ ไฮของเมื่อเช้าเมื่อวานนะครับ ไฮของเมื่อเช้าวานดูงงไหม เมื่อวานมันทำไฮตรง 75 แล้วลงไป 6 ถูกปะแล้วก็เด้งขึ้นมาทำไฮใหม่ที่ 85 86 แล้วก็ลงกลับมานิดนึงตรงประมาณ 75 ดังนั้น 1975 เป็นแนวรับจุดที่ 1 แนวรับจุดที่ 2 คือ 1970 มันดูแคบมันดูใกล้นะ แต่ว่าตรงนั้นก็ถือเป็นอีก 1 จุด โซน in 10 up ก่อนจะถึง 1962 ตอนนี้ 1970 จะเป็นจุดยก in 10 up จุดยก low low 1953 low 1962 และ low 19 ควรจะเป็น 70 เพื่อลุ้นปรับตัวขึ้นต่อได้ แต่ถ้า 1975 ก็หลุด 70 ก็หลุด 62 ไม่ต้องพูดถึง โอกาสหลุดมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้สูง และอาจจะเกิด low ใหม่ที่ต่ำกว่า 1950 ด้วยซ้ำ เพราะคนก็จะเห็นว่า 1950 เป็นแนวรับเดิม มีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์ buy ตรงนั้นกันเยอะ แต่นั่นคือสิ่งที่เราต้องเฉลียวใจและต้องระวังนะครับว่า อาจจะเกิด low ใหม่ได้ อาจจะมาแตะ โซนสัก 47 43 แนวรับเดิมได้นะครับ สวัสดี 200 กว่าท่านนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้อยู่สั้นๆนะ ใครมาติดตามย้อนหลังก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แต่ตอนนี้สำหรับคนที่ติด sell อยู่นะครับ ถามว่ามีโอกาสลงก่อนได้ไหม มี มากที่สุดในรอบกรอบสำคัญคือ 1975 จากตรงนี้ผมเห็นคอมเมนต์นะครับที่ถามกันมาเมื่อสักครู่ว่าโอเคมีติด sell ตรง 8284 ทำยังไงดีติด sell 84 ถูกไหมผมพยายามไล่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 ดูคอมเมนต์ด้วยนะ ดังนั้นเนี่ย มีโอกาสลงมาหา 1975 นะครับ มีคุณพี่ณัฐการที่ติดมี sell 74 cut เลยดีไหมคะ ตอนนี้ ยังถือลุ้นได้ว่าจะลงกลับมา maximum ก่อนแนวรับสำคัญคือ 197 77 ครับ โดยประมาณนะ 77 ถึง 75 โดยประมาณ ลงจากโซนนี้ลงได้ คือตอนนี้สถานการณ์ของ pattern graph มันมองได้ 2 แบบ คือถ้าจะมองว่า intent up เพื่อไปต่อถามว่าได้ไหม ได้ เพราะถ้าคือผมไม่ได้เปิดหน้ากราฟให้ดูนะ แต่เพียงแต่ว่าผมอธิบายภาพ สั้นๆ คร่าวๆ ตรงนี้แล้วกันว่า high 1997 high ต่ำลง 1984 ถูกไหม low เดิม 1960 ขึ้นมาไม่ผ่าน 84 ลงมาจนเกิด low ใหม่มาลืนที่ 1952 แล้วดีดขึ้นมาไม่ผ่าน 1980 ถูกป่ะ เมื่อวานไม่ผ่าน 1980 นะตอนเช้า ลงมาไม่เกิด low ใหม่ 1962 มาแค่นั้นนะ แล้วก็ดีดขึ้นมาทำ high ใหม่ 1986 เลย ถูกป่ะ ไป 1986 เลยเมื่อคืนอ่ะ พอ 1986 ปุ๊บ ลงมายังไม่ลงต่อ ติด 1975 1977 แล้วพยายามจะดีดขึ้นมา 1985 ใหม่ แต่ยังไม่ทำ high ถูกไหม pattern กราฟเนี้ยเขาเรียกว่า QM ฝั่ง buy นะครับ พยายามที่ไต่ระดับขึ้นต่อให้ได้ เขาพยายามอยู่ แต่ต้องระวัง นะครับ คนที่ buy มาแล้วเฝ้าระวังโซน 1970 โซน intent up เพราะ low 1953 ยกขึ้นมาที่ 1962 และถ้าจะขึ้นต่อควรทำ high ใหม่ ควรไป 1993 หรือ 1997 ตามแคปชั่นหัวที่พาดไว้ แต่ถ้าทำไม่ได้ มีนะ ถ้าทำไม่ได้ ลงรอบนี้เกิด low ใหม่ อาจจะ 1950 ต่ำกว่านั้นได้ ผมถึงพยายามตั้งพาดหัวว่า1993 หรือ 1952 อะไรถึงก่อนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นจุดที่ตัดสินเลยว่า ถ้าตาม pattern กราฟแล้วควรไปต่อ เพราะ intent up 10 เป็นขาขึ้น และกำลังทำ QM ฝั่ง buy ได้สำเร็จนะครับ QM ฝั่ง sell หรือทรงฝั่งขาลงถามว่าเสียไหม เริ่มเสีย จริงๆต้องใช้คำว่าเสียไปแล้ว แต่เพียงแต่ว่า เสียไม่สุดนะยังเสียไม่สุดนะครับ มันก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะหลอกเราได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเผื่อเหลือเผื่อขาด เพราะอย่างที่บอกครับว่า โอเคตราบใดก็ตามที่มันยังไม่แตะเลข2อ่ะนะครับ ตรงนี้มันคือโซนแนวต้านเดิมทั้งนั้น 84 93 97 แต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้ trend line เส้นเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ 1993 ที่มันจะเป็น high ต่ำลงมา จาก trend line พาดผ่านมานะครับ ในอดีตจากโซน 2045 กับ 2030 จะได้โซน high ที่ 1997 ที่มันไปทำไส้ไว้เมื่อวันคืนวันศุกร์พอดี แล้วก็จะได้ high ที่ต่ำลงบริเวณ 1993 ดังนั้นตรงเนี้ยมันเหลือแค่ 2 ต้าน 1984 ตรงนี้ 84 85 86 ตรงนี้ และ 1993 ข้างบน ไม่ต้องไปว่ากัน 1997 เพราะ 1997 ถ้าถึงอีกทีมีสิทธิ์จะผ่านได้นะครับ แล้วก็แนวต้านก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ 84 85 86 แค่นี้ 93 ผมให้แค่นี้แล้วกัน เพราะว่า 97 ผมคิดว่าถ้าผ่าน 2 ต้านนี้ขึ้นไปได้ 97 ไม่น่าจะต้านได้อยู่ อาจจะเจอกันเลข 2 ต้นๆ อาจจะ 2010 ประมาณนั้นนะครับ 2003 2010 ประมาณนี้ได้นะครับ นี่คือเรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ ย้ำสรุปอีกทีเผื่อใครมาดูย้อนหลังนะครับ แนวรับสำคัญแบบมีนัยยะสำหรับผม 1970 นะครับ แม้ว่า 1975 จะเป็นแนวรับแรกที่ราคามีสิทธิ์จะลงมา test ได้ก่อน ถ้าไม่หลุดขึ้นต่อจากตรงนั้นได้ แต่ผมให้ที่ 1970 เพราะคิดว่าตรงนั้นเป็น intent up 1962 1953 เป็นแนวรับเดิม แต่รอบนี้ถ้าราคาปรับลงมาผมคิดว่าตรงนั้นไม่ใช่แนวรับสำคัญอีกต่อไป แนวรับสำคัญจะเกิด low ใหม่ที่บริเวณ 1947 และ 43 ได้นะครับ ตรงนั้นจะเป็นอีกหนึ่งโซนแนวรับสำคัญไปโดยปริยาย ถามว่าทำไมผมถึงไม่ให้โซน 52 และ 62 เดิม เพราะคนเห็นแล้วครับว่าเป็นแนวรับ คนจะมีเข้า order buy โซนนั้น ดังนั้นน่าจะหลุดถ้าลงไปหานะครับ ส่วนแนวต้านนะครับ โซนนี้เลยที่เดิม 84 85 86 แล้วก็ 93 97 ผมคิดว่าใช่มันเป็นแนวต้าน แต่ถ้าผ่านได้อาจจะต้อง 2 บวกบวก อาจจะ 2003 หรือ 2010 ค่อยไป sell มันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์หน่อยสิ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ภาพเสียงโอเคไหมนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในห้องก็ห้องเดิมแหละ แต่มันห้องมันค่อนข้างจะอับสัญญาณนะครับอ่ะตอนนี้ไลฟ์มา 11 นาทีแล้วนะครับคุณพี่เหนื่อยจังเรื่อง UJ นะ เดี๋ยวเราตามนะครับ แต่อย่างที่อธิบายครับว่ามันมีสิทธิ์จะพ้น high 150.2 อยู่แล้ว เพราะว่ายังไงคนก็คิดว่าต้องลง เพราะว่าไหนจะเรื่องของpattern กราฟเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร การที่ว่ารัฐบาลจะมาแทรกทรงแทรกแซงนู่นนี่นั่นน่ะ ผมถึงบอกว่าเขาพูดเพื่อให้เรา พูดเพื่อให้เรา เพื่ออ่านความคิดเราอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่าจะมี Big Short ฝั่ง sell เกิดขึ้นได้ไหมสำหรับ JPY ในรอบดอกเบี้ย อังคารหน้าที่จะถึงนี้นะครับ เมื่อคืนนี้อย่างผู้รับพลาดลงไปรับไม้ buy เราครบทุกไม้เลยอย่างไวเวอร์นะครับเฮ้ยทำไมมาตอนนี้คะเอ้ย เซอร์ไพรส์นะครับเมื่อวานสนุกมากค่ะจากคุณพี่อวยพรนะครับ sell 74ถือก่อนครับนะครับอย่างที่บอกยังพอลุ้นได้ครับ คนรอ sell ข้างบนเยอะมันจะขึ้นไปเหรอคะถามว่ายิ่ง sell ยิ่งขึ้นนะครับ <laughs> อย่าคิดว่าคนไปรอข้างบนแล้วมันจะขึ้นไม่ถึงถูกป่ะคนมันจะขึ้นไปรับคน sell ไงแล้วมันจะได้ sell ไปเรื่อยๆนึกออกไหม <laughs> ต้องมองแบบนั้นด้วยนะอย่าคิดซะว่าเอ้ยมันคนไปรอ sell ข้างบนใช่คนก็จะคิดว่ายิ่งสูงก็ยิ่งน่า sell ถูกป่ะ สูงยิ่งสูงยิ่ง sell เพื่อลุ้นจะลงเพื่อลุ้นจะลงเพราะคนน่ะชินกับกรอบโซน 2,000 จากกับโซน 1,900 กลางๆปลายๆตรงเนี้ย ดังนั้นไม่ผิดครับที่เราจะคิดแบบนั้นนะคุณสุวิตาว่าคนก็ไปรอข้างบนเยอะมันจะขึ้นไปหาเหรอ เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวถ้ามันขึ้นไปได้ <laughs> อย่าเพิ่งไป sell นะ เราต้องระวังแล้วนะ เพราะเราก็รู้ดิว่าเดี๋ยวมีคน sell ถูกไหมถ้ามีคน sell จริงเนี่ย อันดับแรกโอเคตามที่คุณพี่บอกอ่ะมันไม่ขึ้นไปหรอก มันไม่ขึ้นไปหรอกแต่ทำไมมัน1986อ่ะ <laughs> ถูกป่ะมันก็ดูย้อนแย้งนะแล้วเนี่ยสมมติว่ามันขึ้นมาเรื่อยๆจริงอ่ะ sell ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าต้องลุ้นในภาพสั้น1997ตรงนี้ห้ามผ่าน อ่ะ ถ้า1997ถามว่า sell ไหม อ่ะผมถามกลับเลย1997 1993 sell ไหมตรงนี้ sell ไหม ถ้า sell เนี่ยระวังขึ้นต่อ <laughs> ถูกป่ะอ่ะ 2,000 sell ไหม2010ถ้าขึ้นไปถึง sell ไหม อ่ะถูกป่ะ เราก็ต้องสำรวจใจเราว่าไอ้เหี้ยถ้ามันถึงเลขนั้นน่ะ เราอยาก sell ป่ะวะถ้าเราอยาก sell อย่าพึ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แท่งราคานี้ซื้อได้ไหม34120แท่งอย่างที่บอกครับว่า ซื้อเล่นได้ทุกราคายึด spot ผมยังคงคำแนะนำเดิมว่ายึด spot ที่1960ตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อนว่า ถ้าใครจะเล่นแท่งเล่นได้เลยนะครับมันจะมี gap ให้มันวิ่งอย่างน้อย1 ถึง 200 บาทแต่อย่างวันนี้มันขึ้นเพราะว่า spot ขึ้นด้วยบาทอ่อนด้วยบาทกลับมา 36.3 ใหม่นะครับ มันก็เลยทำให้ แท่งเนี่ยทะยานกลับขึ้นมาถูกป่ะแต่เพียงแต่ว่า ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังนิดนึง ถ้าเรามีออเดอร์มาแล้วตั้งแต่เมื่อวานหรือเมื่อคืน อะไรแบบนี้หรือมะรืน มันจะเล่นง่ายไอโซนแนวรับที่เราคุยกันในไลฟ์เมื่อวันคืนวันก่อนอ่ะไอ 33,000 600 700 ตรงนั้นน่ะ ซื้อแล้วอาจจะเล่นสั้นได้เพราะวันนั้นผมบอกว่ายึดที่ราคา spot 1960 อย่างเดียวไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยถ้าขึ้นมา100 บาท200 บาท gap เล่นได้ต้านเดิมคือตรงนี้ 34,100 และ 34,350 นะครับ ถามว่ามีสิทธิ์ไปต่อได้ไหม มีตาม pattern กราฟนะ แต่ จะเริ่มยากขึ้น มีแต่เริ่มเหนื่อย แต่จะเริ่มเหนื่อยนะครับ คุณพี่อวยพรเป็น Super Chat Super Sticker มา 99 บาท กราบขอบพระคุณนะครับ คุณพี่สวัสดีประมาณ 360 ท่านตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะมาแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวน่าจะต้องไปแล้ว หลุดดอยค่ะทุกคนขอบคุณค่ะขายหมู ขายหมูเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราได้จังหวะเข้าใหม่นะครับ คุณพี่ตอนนี้บอกว่ารอ sell 88 ปรับพอร์ตดีไหมคะ ติด sell 80 84 อย่าพึ่งครับ ผมแนะนำนะคุณพี่ ถ้าคุณพี่อยากจะรัวขนาดเนี้ย ขอให้เจอ 93 ก่อน ขอให้เจอ 93 หรืออีกไม้หนึ่งก็คือเลข 2 บวกๆเลย สมมุติมันขึ้นนะตอนเนี้ยมันยังพอลงกลับไปหาไอ้75 77 ได้อย่างที่บอกนะครับ คุณจักรพงศ์สวัสดีมา จะขายค่าเงินอะไรนะ คุณพี่อวยพรว่าจะขายค่าเงินบาทค่ะ ราคานี้ได้ยังคะอุ้ยได้อีก เอาจริงนะคุณพี่ยึด 36 ครับ ตอนเนี้ย ทั้งบาททั้ง spot อะอารมณ์เดียวกัน คือยึดฐานสำคัญ ถ้าบาทก็คือยึด 36 ถ้า spot คือยึด 1960 นะ แล้วถือไป แล้วถือไป เชื่อน้อง อย่างน้อยเนี่ย ถ้าไม่หลุด low เดิมนะ ผมว่ามีสิทธิ์ทำ high ใหม่ที่ทะลุ 37 อาจจะ 37 มันรอบที่แล้ว 37.1 ใช่ไหมจุด1.2 ใช่ไหม รอบนี้มีสิทธิ์ test high เดิม อ่ะ แย่สุดเลยนะ 36.5 ก่อน แล้วถ้าขึ้นไปได้ใหม่รอบนี้มันจะต้องทำ high ใหม่ไง เพราะว่ารอบที่แล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนที่มันขึ้นไป 36.6 อ่ะ แล้วมันลงกลับมาเลยถูกป่ะ รอบนี้ถ้าตาม pattern กราฟคือมันติดแนวรับเดิม 36.1 เป็น double top แล้วถ้าไม่หลุดมีสิทธิ์ขึ้นไปทำ high test high เดิมก่อน 36.6 แล้วถ้าตาม pattern ควรผ่าน ความหมายคือก็ควรจะต้องสูงกว่านั้น อาจจะจุด8จุด9หรือ 37 ก็ต้องไปว่ากันดังนั้น เรายึดที่โซนแนวรับเดิมตรงนี้ ถ้าอยากจะทำกำไรระยะยาวนะครับ ลองถือดู แต่ถ้าถามว่าปิดได้ไหม ได้ เพราะมันใกล้แนวต้านเดิม 36.5 แล้ว อยากจะปิดได้นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวสรุปสั้นๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปละ DXY นะครับ ทะยานแข็งค่าขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันก็ทองขึ้นอย่างที่บอกครับ มันไม่ได้relate กันแบบ 100% นั่นอาจจะทำให้ Gold Spot จะขึ้นจะลงเขาไม่ได้สน DXY แต่มันไปมีผลกับค่าเงินหลักนะครับ DXY แข็ง UJ ขึ้น EUGU ลงนะครับ นั่นคือสมการที่ถูกต้องแล้วที่สุดแทบจะ 100% ตอนนี้นะครับ DXY test แนวต้านเดิมแล้วนะครับ 106.8 ตรงนี้เป็นโซนแนวต้านสำคัญ เพราะถ้าผ่านตรงนี้เจอกันอีกที 107.2 เลยนะครับ 107.2 เลย ซึ่งอยู่อีกไกลแล้วถ้าขึ้นไปถึงขนาดนั้นได้จริง UJ มีสิทธิ์ลากขึ้นต่อ EUGU อาจจะต้องหลุด low นะครับ EUGU นะอาจจะต้องหลุด low แต่นั่น อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับ Gold Spot สักเท่าไหร่นัก ยึดที่โซนแนวรับแนวต้านเดิมของ Gold Spot ไว้นะครับ คุณวากุวากุพอดีเนาะน่าจะทันนะครับ เมื่อกี้ค่าเงินบาทพอดีนะครับ คุณดารณีขอบคุณมากราฟลงแล้วค่ะ จากคุณพัฒวรินทร์ buy แถว 70 จะถึงไหนครับ เมื่อคืนถือสั้นไปหน่อย ถ้า buy แถว 70 เอางี้เดี๋ยวผมสรุปแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวผมต้องไปละ แนวเรื่องของตอนนี้เลยนะครับ กับเรื่องของ Gold Spot ก่อนนะครับ แนวรับสำคัญอยู่ในโซน 1975 ตรงนั้นเป็นแนวรับที่ 1 แต่เป็นแนวรับเล็กๆนะครับสำคัญกว่าคือ 1970 เป็น Intent Up ในรอบนี้ คือถ้าไม่หลุดตรงนั้นมีสิทธิ์รักษาภาพขาขึ้นได้ คนที่ buy มา 1970 ตรงนี้ถ้าอยากปิดปิดได้ แต่ถ้าเกรงว่าปิดแล้วขึ้นต่อ ขอให้เจอทีละต้าน 1993 1997 2003 และ 2010 นะครับ แนวรับสำคัญที่ไม่ควรหลุดก็คือ 1970 <coughs> นะครับ เพราะถ้าลงไปหลุด 1970 จะเสียทรงฝั่งขาขึ้นและ 1925 1952 1963 รอบนี้ไม่น่ารับอยู่นะครับ ไม่น่ารับอยู่ ถ้าลงไปถึงอย่าพึ่ง buy 1962 ที่เดิมอ่ะกับ 1953 อย่าพึ่ง buy ถ้าหลุด 70 นะครับ ถ้าหลุด 70 อย่าพึ่ง buy ถ้าขึ้นตรงนี้เป็นโซนแนวต้านเดิมนะครับ 84 85 86 เป็นโซนแนวต้าน แต่ถามว่าผ่านได้ไหม ถ้าตามทรงของ pattern กราฟอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ มีสิทธิ์จะผ่านได้นะครับ ต้านถัดไปคือ 1993 และ high เดิม 1997 โดยผมมองที่โซน 1993 เป็นโซนแนวต้านสำคัญ ไม่ได้มองโซน 1997 ที่เป็น high เก่า นะครับ 1993 ถ้าผ่านได้อยากจะ sell อีกทีนึง อาจจะต้องเลข 2 เลย 2 บวกบวกนะครับ 2003 หรือ 2010 ตรงนั้นจะเป็นโซนแนวต้านเดิม ซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่อีกหนึ่งทีนะครับ ถ้าจะ sell คือไป sell เอาโซนนั้นเพิ่มก็ได้ ถ้าใครอยากจะมอง sell นะ แต่อย่าลืมว่าเทรนเป็นขาขึ้น Intent Up พยายามรักษาทรงเพื่อขึ้นต่อ ดังนั้นการ sell ของเราคือสวนเทรนอยู่นิดหน่อย แต่เพียงแต่ว่าโอเค ในเมื่อมันยังอยู่โซนนี้ 84 85 86 ยังไม่พ้น high ยังไม่เจอเลข 2 ยังมีสิทธิ์ปรับตัวลงต่อได้ ดังนั้นคนที่ buy มาแล้วอยากปิดตรงนี้สามารถปิดได้นะครับ ถ้าอยากถือลุ้นต้านเดิม ต้านถัดไป 93 97 2,000 บวกบวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เน็ตหลุดไหม เมื่อกี้เน็ตเวียงเวียงไหม แล้วก็ อ่ะน่าจะครบถ้วนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าหากมีเวลาล่วงแล้วครับนะครับโอเค วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับยังไงขออภัยในช่วงท้ายที่กำลังสรุปแล้วเหมือนเน็ตจะสะดุดเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวช่วง ผมยังไม่รับปากนะ แต่ว่าช่วงบ่ายๆบ่ายไม่รู้จะบ่าย3บ่าย4หรืออะไรเนี่ย อาจจะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าชดเชยเมื่อคืนนะครับ ชดเชยเมื่อคืนที่ไม่ได้มานะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Super Chat Super Thanks Super Sticker ใครที่มารับชมย้อนหลังฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe เป็นกำลังใจ QR Code Support น้องได้เหมือนเดิม ตอนนี้สมควรเก็บเวลานะครับ พักผ่อน ใครยังไม่ทานข้าวไปทานข้าวนะครับ ใครใครทำงานต่อทำงานต่อนะครับ ผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ